ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตทั่วโลก พูดถึงลิซ่าในงานปาร์ตี้ของCELINEแบบนี้ ลาลิสามโนบาลสมาชิกวง blackpink หรือที่รู้จักในชื่อลิซ่า บินไปปารีสเพื่อเข้าร่วมการแสดงของCELINEสำหรับปารีส Men's Fashion Week ในฐานะ Global Ambassador ของแบรนด์ ซึ่งเธอจุดประกายความตื่นเต้นจากชาวเน็ตทั่วโลก หลังจากที่ลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์บน Twitter และ TikTok ต้องขอบคุณการมาของเธอที่งานนี้แฟนๆ และชาวเน็ตต่างก็มีช่วงเวลาที่ดีในการตอบโต้กัน เกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของไอดอลที่มีต่องานนี้ และพวกเขามีความสุขแค่ไหนที่ได้เห็นเธอมีความสนุกสนาน ชาวเน็ตในโพสต์แบ่งปันความคิดเห็นของพวกเขาเกี่ยวกับภาพหลังปาร์ตี้ ความงามของราชินีของเรามีความสนุกสนาน โอ้ย pole dance จาก MV เราชอบมาก ว้าวจริงสิหน้าเธอสวยจัง ฉันดีใจที่เห็นเธอมีความสุข เธอสมควรได้รับสิ่งเหล่านี้และอื่นๆ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจของฉัน ฉันชอบลาลิสามากจริงๆ ซูเปอร์สตาร์จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ